สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มบ้านตำแยนะคะ เช้าวันนี้สาวตุ้มพาเพื่อนๆมารับอาหารเช้าค่ะ จะเป็นอาหารเช้าง่ายๆนะคะ มาที่ร้านกาแฟประจำของสาวตุ้มค่ะ อยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะ เป็นร้านเบเกอรี่แล้วก็มีกาแฟให้บริการด้วยนะคะ แต่สาวตุ้มนั้นไม่ได้ดื่มกาแฟ เดี๋ยวจะเข้าไปดื่มกาแฟในที่ทำงานค่ะ สาวตุ้มได้จองโต๊ะนั่งตรงนี้สำหรับ1คนนะคะ ภายในร้านก็จะตกแต่งด้วยท่อนไม้ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนั่นแหละค่ะ บรรยากาศในร้านน่านั่งนะคะ เป็นมุมเงียบๆ สาวตุ้มก็มานั่งดื่มกาแฟหรือไม่ก็ดื่มโอวัลตินนะคะ แล้วก็สั่งครัวซองมานั่งกินรอเวลาเข้าทำงาน เพราะว่าสาวตุ้มมาถึงก่อนครึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ สาวตุ้มก็เลยไม่เดินเลยไปทะเลสาบ ก็มานั่งดื่มโอวัลตินกับครัวซอง บรรยากาศภายในร้านก็เป็นบรรยากาศอบอุ่นน่ารัก ตกแต่งด้วยท่อนไม้ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนั่นแหละค่ะ ยังเป็นเวลาเช้าอยู่นะคะ ผู้คนยังไม่เข้ามาที่ร้านเท่าไหร่ สาวตุ้มมาทำงานก่อนเวลานะคะ ครึ่งชั่วโมงก็เลยมานั่งดื่มโอวัลตินตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพอเข้าไปที่ทำงานก็จะไปดื่มกาแฟ อันนี้คือโอวัลตินกับครัวซองของสาวตุ้มค่ะ เป็นอาหารเช้าง่ายๆนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับช็อกโกแลตนะคะ สาวตุ้มฝากคลิปนี้ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมทานอาหารเช้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ